ที่กรุงเทพเขาไม่ให้เอาหมาไป
เกิดอะไรขึ้นคะ สองคนนี้เขายังกอดกันอยู่อืม
ที่กรุงเทพไม่มี ไม่ให้เอาหมาไป
ไม่ให้เอามาไป วันนี้เราจะเอา Pixel ไปเซอร์ไพรส์เจเจ เดี๋ยว daddy จะขับรถให้เลยนะ เอา Pixel ไปนะ เพราะว่า
แต่ถ้าเกิด Pixel เขาอยู่
กี่โมงนะชิน
เขาอยู่คนเดียวแล้วเขาจะร้องไห้
ชินกี่โมง
ชิลินดูเวลาให้ daddy สิคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
เจ็ดโมงยี่สิบ
ชิลิน
ไปแล้วจะยี่สิบแล้วตอนนี้
ชิลินต้องไปโรงเรียนละ ชิลินบอกว่าไงนะ ถ้า Pixel
ถ้าเกิด Pixel เขาอยู่คนเดียวเขาจะร้อง
ชินไอ้ชินทำเองเหรอโอ้ยดีอ่ะ
นี่อันนี้ที่ชิลินทำน่ารักมากพ่อ
โอ้โหสวยมากเลย
นี่ อันนี้ชิลินทำเอง
นี่แม่ ชินทำขายได้เลยนะ
สวน สวนมินเนี่ยนเนี่ย น่ารักเนาะ
ทำขายได้เลยนะ
ชิลินรดน้ำยังคะ
ไอ้ทำขายให้เลยนะ
อืม ใช่ เช้ามาเขาแบบมารดน้ำกลับมาจากโรงเรียนก็มารดน้ำทุกวันอ๋อ
โอ้ดีอ่ะ
ถ้าเกิด Pixel เขาอยู่คนเดียวเขาจะร้องไห้
ยี่สิบแล้วตอนนี้
เขาจะร้องไห้เหรอ เดี๋ยวให้เจเจดูแล ลินบอกว่าถ้าเจดูแลไม่ดีเดี๋ยวจะเอา Pixel กลับมาใช่ไหมคะไปเซลพร้อมละไปใส่กระเป๋า
เอาของไปไปให้ Pixel เล่นในรถด้วย
โอเคได้ค่ะ อ่ะลินเตรียมเลย อ๋อ มาละ ให้เซลไป bye bye โรซี่ก่อน
ไหน
โรซี่ เพื่อนจะไปเป็นเด็กกรุงเทพแล้วนะ
น้อย
โอ้ bye bye กันก่อน <laughs> วันนี้จะมีสอบใช่ไหม โอ้ สอบ Chinese แน่ ดูสิ
I'm done.
ได้กี่คำครับ
ดูเลยดูดูดูยังไง
ในเขียนให้ daddy ดู คำว่าอะไรบ้างคะ
อยู่อยู่จำได้อยู่เหรอ ไอ้อยู่เขียนจริงนะตัวนี้
อ่ะ เขียนโชว์หน่อย
I've you have to tell me the words.
เอาเหรอ
อ่ะ daddy บอก word
โอเค เอ่อ陪爷爷อืมเก่งมากเลยอยู่แบบ
เย้ วันนี้สอบ good luck นะครับ ไปไป bye bye เซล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 เข้ากระเป๋าเตรียมพร้อมแล้วเหรอ
ไปไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
ใช่ <laughs> เด็กคนนี้
เขาเข้ากระเป๋าเองแล้วค่ะ
เอาเซลเซลเข้าไปแล้วเหรอคะ เซลพร้อมแล้วเหรอคะ ไป bye bye พี่ลินโอกอดกอดพี่ลินกัน กอดพี่ลิน bye bye พี่ลินนะ bye bye โรซี่ด้วยนะ โอ้ยเซล เซลจะไปถึงไว้เนี่ยเซล ไปละ Pixel Pixel จะรับบรรยากาศไปด้วย
เจเซลบ๊ายบาย
bye bye มีแต่คนมา bye bye Pixel โอ้คนนี้คิดถึงสุดอะดูคนนี้
โอ้ขอหอมเลย
อ๋อ
<laughs> เมื่อวานก็บอกคือมันอยู่คนเดียวอู้
จะให้แล้วพี่หนูนะ ลินน้อยเสียจะร้องไห้เป็นห่วง Pixel ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยว Pixel ก็มาเดี๋ยวก็เจอกันปะ Let's go
เจอกรุงเทพไม่ได้แล้ว
เหรอ อ๋ออ๋อลินน้อยร้องไห้ไม่เป็นไรลูก นะ Pixel คิดถึงน้องป่ะ let's go ป่ะไปกันไม่เป็นไร it's okay เดี๋ยวก็เจอกับ Pixel ลูกเดี๋ยวได้เจอ เดี๋ยววันนี้มามีค่อยๆขับรถไปเนาะเอาเซลไปกรุงเทพ ค่อยๆขับรถไป ตอนแรกอะถ้าจะเอาเซลขึ้นเครื่องบินอะเซลต้องแบบโหลดใต้ท้องเครื่องไปกับกระเป๋า ก็เลยไม่อยากให้ Pixel นั่งแบบนั้นสงสาร Pixel แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวนี้อาจจะต้องฝ่าน้ำท่วมไปนะ
นี่เหรอ
เริ่มจะน้ำท่วมแล้วมั้ง น้ำลงสุดๆขออย่างเดียวอย่าให้เจอน้ำท่วมคือช่วงนี้กำลังแบบ น้ำท่วมๆกันอยู่ไม่รู้ว่าระหว่างทางที่เราไปอ่ะจะเจอน้ำท่วมไหม ก่อนไปขอซดราเมง อันนี้คือหลานโจราเมียนนะคะ เส้นๆหน้าตาดีมาก มีไข่ต้มด้วย ส่วนเซลนั้นเป็นเด็กดีมาก เซลขาเซลก็หม่ำนะคะ อันนี้ก็หม่ำนะคะ โอเคไหมคะ ต่างคนต่างหม่ำ original เขาต้อง ซดเลยไม่ต้องกลัวความร้อน เนี่ยแหละ <laughs> ใช่เลยอย่างนี้ลองซดเลยแบบไม่ต้องกลัวความร้อนได้ไหม Pixel นอนอยู่ข้างล่าง เซลเติมพลังก่อนลูกมัมมัมก่อน ฝนตกแล้วแต่ทุกคนรู้ไหมว่าเวลาขับรถเปิดประทุนอะแล้วฝนตกอะหน้าเราจะไม่โดนฝน เราก็ รู้ตอนที่เราได้ try กันดู เราจะไม่โดนฝนเลย ลมพัดฝนไปหมดเลย ได้ไหมพ่อ โอ้ ฝนมาเยอะเฉยเลย เป็นความรู้ใหม่ว่าเวลาขับรถเนาะแบบฝนตกเปิดประทุนอะลมมันจะพัดฝนไปหมดเลยเราจะไม่เปียก นั่งดีๆค่ะ นั่งเรียบร้อยค่ะ นี่น้อยนา ไม่รู้เด็กรุ่นนี้รู้จักกันไหมแต่ตอนมามีเด็กๆนี่คือแบบ กินทุกวันเพราะว่าที่บ้านมีต้นไม้ มีต้นน้อยหน่า ก็เลยชอบกินน้อยหน่ามาก ตอนนี้เราอยู่ไหนก็ไม่เยอะแต่ว่าตะกี้เห็นเห็นมีน้ำบ้างเนาะตอนนี้เดี๋ยวดีเขาก็พยายาม ขับหนี ฝนกัน เราเจอฝนแน่ๆ แต่ Pixel ก็ไม่ง่วงนอนเลย Pixel ก็ไม่หลับเลย
พูดมาสิ อ่ะอ๋อ หนาวเหรอ หนาวเหรอเหงา
ง่วงนอนแล้วมั้ง แต่นอนไม่ได้ต้องให้อุ้มนอน ต้องอ้อนต้องเอามาอุ้ม
อะไรนะ ฮะ
ไม่อยากอยู่ข้างล่าง
อะไรนะ นี่พูดมาสิ นี่ไม่พูดเราไม่เข้าใจ อ่ะ เอาเหรอ อะไรนะ
ฟ้องอะไรสักอย่าง
ขออะไร อยากขึ้นเหรอ อะไรอ่ะนี่ไม่พูดเราไม่รู้เรื่อง อะ อยากขึ้นเหรอ
ข้างล่างมัน shaky shaky ใช่ไหมคะ
อยาก อยากฉี่เหรอ
มันไม่สบายเหรอคะ
ฮะ ฮะ
ท้องพูดยาวเลยนะ
อยากอุ้ม อยากอุ้ม
อยากให้อุ้มขึ้นมานอนใช่ไหม
อ่าลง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 
ง่วงนอนแล้วใช่ไหม ให้อุ้มไหม
อ่า
ดูสิ ใช่ยัง โอเคไหมคะ เอาอะไรคะ เราโชคดีมากก็คือเราไม่เจอน้ำท่วม เราเจอแบบฝนนิดหน่อย แต่ว่า ถือว่า ปลอดภัยราบรื่น ตอนแรกเสียวมากเลยเพราะว่าเชียงใหม่ฝนตกเยอะมาก แล้วเหมือนแบบน้ำปิงเริ่มขึ้นมาแล้วไง กลัวว่าแบบ ฝนจะตกหนักน้ำจะท่วมเปล่า
ใจจริงเหรอเนี่ย
โมจิไดฟุกุแต่ตอนนี้ถึงนครสวรรค์ละ ดูคนนี้
อ๋ออยากนอน
อยากนอนแล้วต้องนอนแบบนี้ด้วยนะ ต้องนอนแบบให้อุ้ม แล้วก็เอาหัวมาไว้ที่มือเราแบบนี้ ชอบนอนท่านี้แหละเซลอะ จะนอน Pixel กินโมจิไหม นี่เรามาแวะกินโมจินครสวรรค์อาเซเซล ขึ้นไปซื้อโมจิ
为什么是红不来的吗？
ดูพ่อลูก พ่อลูก ลูก ดูพ่ออุ้มหนู พ่อเอาอะไรคะ นี่เราแวะมาซื้อโมจิเจ้าอร่อย แล้วก็มี ขนมของขบเคี้ยว ของขบเคี้ยวเพียบเลย มามีเอานี่ อันนี้แหละอร่อยสุดละ ไดฟุกุ ไส้ถั่วไข่เค็มเต็มลูก โอ้ยอันนี้ก็หน้าตาดี เอานี้หน่อยดีกว่า เอานี้หน่อย อันนี้เอา อันนี้พ่อชอบกินเออ เออ ทองม้วนลูกชอบ ชิโน่ชอบ เอาไปฝากลูกหน่อย เออเออโอเค โอ้โห อยากตัดภาพมาดูตัวเองจัง สภาพ สภาพแม่ พ่อแม่ต้องไปวางก่อนนะ แม่ไม่วางไม่ได้ละ แม่ไม่วางไม่ได้ละ เอานี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาเพิ่มอีกนะคะ
ได้ค่ะเลือกดูก่อนได้ค่ะ
Daddy ดูเซล
เอาอันนี้ไหม
เซลมาช่วยพ่อถือหน่อยเหรอ
อันนี้เอา
เอาอันไหนอีก
อันนี้
ยังจะเอาอีกเหรอ
อันนี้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 
ยูถามลูกอยู่ก่อน
อันนั้น
อันไหนคะ
โหเราไปตรงขาหมูดิดูน่ากินมากเลยพี่โชก็มีของกินด้วย โอ้พี่โชอันนี้ กินของขวาอยู่เลยนะกินได้เปล่า
แวะกินข้าวแกงกะเพราหมูหวานวุ้นกะทิน่ากินมาก นี่ยังไม่ได้เริ่มคนนี้ก็จะหมดละไปครึ่งจานละหนูกินข้าวก่อน เซลจ๋าหนูทำอะไรคะ Daddy ต้อง clean up ให้หนูเนี่ย ดูซิ เซลคนเดียวเท่านั้นแหละที่พ่อจะทำให้ กินเลอะเทอะเหรอคะเราอ่ะ Daddy เอาอะไรให้กินลูกดูนะ แล้วยังจะพกไปให้ลูกอีก ไหนดูสิคะ พกอันนี้ไป Pixel Pixel จะไปเป็นสาวกรุงเทพแล้วนะมัมมี่ว่าถ้ามีเซลอยู่ด้วยอ่ะ ชิลลี่จะไม่เหงาพอ ตอนอยู่บ้านเขาก็มีชิลีน มีชิต้า
เรื่องมิชิโน่เนาะ
แบบ ตอนนี้ก็มีชิโน่ แต่สองคนก็โตทั้งคู่ไง ก็จะแบบ อีกแบบหนึ่งเนาะ ตอนนี้พี่ลี่พี่โน่ก็ย้ายไปเรียนกรุงเทพประมาณเกือบเดือนแล้ว จะเข้าเดือนแล้วเนี่ย ก็เริ่มปรับตัวได้ละ แต่ชิลลี่ปรับตัวเร็วนะมันมีว่าปรับตัวเร็วกว่าที่แม่คิดไว้ คือแบบมีเพื่อนเริ่ม hang out กับเพื่อน ก็เริ่มเข้า preteen ด้วยแหละ เริ่มเข้าวัยรุ่นเนาะเขาก็จะเริ่มมีโลกส่วนตัว พี่โน่กับพี่ลี่ก็ค่อนข้างแบบนั้นเหมือนกัน ตอนนี้ต้าลินก็เตรียมตัวนะ ต้าลินทุกวันนี้บอกว่า จะต้องไปเมื่อไหร่แบบเตรียมตัวกันละ บอกเพื่อนเรียบร้อยว่า เดี๋ยวต้องไปเรียนกรุงเทพอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ ให้เขาสามารถเนี่ยสามารถเขา
เดี๋ยวก็น่าจะสมัครให้เนาะ สุดท้ายเราก็ตัดสินใจเอาลูกมาเรียนกรุงเทพ ไม่ช้าก็เร็ว เขาก็ต้องเติบโตเนาะ เขาก็ต้องไปสู้ชีวิต ไปเรียนไปอะไรอย่างงี้ ตอนอยู่บ้านเราอยู่เชียงใหม่เงี้ย เราก็ safe zone แหละ สบายใจว่าลูกอยู่ใกล้เรา แล้วก็ทุกอย่างมันสะดวกสบายไปหมดอะอยู่บ้านเรา ตอนนี้ไปอยู่กรุงเทพก็ อีกแบบ อาหารการกินที่อยู่ที่นอน ไปโรงเรียนก็ต้องขึ้นรถโรงเรียน tough ขึ้นอะ รถติด <laughs> ใช่ แรก ๆ ลูกไม่ชิน ตอนนี้ลูกเริ่มเข้าใจ ตอนแรกหมามีบอก ถ้าออกบ้านเวลานี้กับออกบ้านเวลานี้มันต่างกันอะไรเงี้ย แรก ๆ เขาก็ไม่เข้าใจเขาก็ไม่ get แต่ตอนนี้เขาเข้าใจละ เขาเคยเจอแบบวันศุกร์รถติดแล้วแบบกลับจากโรงเรียนสามชั่วโมงอะ กว่าจะถึง เดี๋ยวต้องถามชิลลี่ ว่าเป็นยังไง ชิโน่เหมือนกัน ชิโน่ยังปรับตัว ค่อยๆยังค่อยเป็นค่อยไป ชิลลี่ดูแบบปรับตัวได้เร็วหน่อย พี่โน่ก็เริ่มเริ่มแล้วล่ะ ว่าไงคะ อ่า ถึงแล้ว เซลบอกว่าถึงแล้ว ถึงกรุงเทพแล้วใช่ไหม เห็นรถติดแล้วใช่ไหมคะ พี่ลี่เล่าให้ฟังว่ากรุงเทพรถติดใช่ไหมคะ ตื่นเต้นจะได้เจอเจเจแล้วเหรอคะ ฮะ จะได้เจอชิลลี่แล้ว อ๋อเซอร์ไพรส์ไหมคะ
Yes.
กลับจากโรงเรียนก็เจอเลย
เฮ้ยมานี่เอา
เฮ้
เอาเบียร์ของชิโน่มา
เอาเอาเดินตามเดินตาม
เดี๋ยวอยู่มาอยู่เดียวนะไม่เอา
เซลตื่นเต้นนะทำไมอยู่กับแม่ทั้งวันไม่มีอาการแบบนี้คะไหนเจเจจะพาไปไหนคะพามาดูห้องเซลนะ เจ๊เปิดไฟ นี่ Pixel
โอ้โห
ยังไง
ที่นอนแล้ว
เซลชอบเตียงไหมคะ ชอบเตียงไหมคะ
เต็มไปหมดเลย โอ้ยสิ
โอ้โห นี่กระโดดมาแล้ว อ่ะปูผ้าให้น้องก่อน ต่อไปไม่เหงาแล้วนะคะ อยู่บนพรมเลยเหรอคะ เซล happy ไหมคะ เซลคุยกับมัมมี่ด้วยนะบนรถอ่ะ
ใช่
คุยเป็นตุเป็นตาคุยรู้เรื่อง คุยแบบคุยสุดๆเลยอ่ะ รอบนึงขอให้อุ้ม อีกรอบนึงคุยบอกว่าถึงกรุงเทพแล้วโวยวายว่าถึงกรุงเทพแล้วป่ะเดี๋ยวให้เจเจไปกินข้าวกันนะคะ เดี๋ยวคืนนี้มานอนด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นเมนูโปรดของโนกะลี่ใช่ไหมโนกะลี่ชอบเมนูนี้มาก ตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพคือกินเมนูนี้แบบบ่อยที่สุดแล้วมั้ง วันนี้ดีใจไหมคะ Pixel มาละบ่นหา Pixel บ่อยมาก ชิลินน่ะเมื่อเช้าร้องไห้เลยนะ ร้องไห้ที่ Pixel ต้องมา
ว่าอยู่ในไม่ดีนะจะเอากลับบ้านเลย
เออลินบอกว่าถ้าเซลเขาไม่มีคนอยู่ด้วยเขาจะร้องไห้ ชิลินกลัว Pixel ร้องไห้ กลัวเจเจไม่ดูแล กลัวเจเจแบบไม่มีเวลาดูแล ชิลินบอกว่าจะได้เจอเซลอยู่ไหม เมื่อไหร่เซลจะกลับมา แล้วเรียนที่นี่ดีไหมคะ
It's fun, but like there's no space.
ยากไหมลูก เรียนยากไหม
Math, I'm getting better.
จริงเหรอ เรียนที่นี่สนุกกว่าเชียงใหม่ตรงไหนบ้าง
ก็โอเค
โอเคเนาะ ตื่นเร็วขึ้นกว่าเชียงใหม่เยอะไหม
มาก
ไม่ถ่ายแล้วเนาะ โอเค กินข้าวกินข้าว ที่จำได้ไหมว่าตอนตัวเองเด็กๆอ่ะตัวเองเคยชิมอาหารหมา
Don't remember, guys.
Do you remember?
No, I don't.
หนูเคยทำนะ
Uh, no, I don't
หนูเคยชิมจริง ตอนนั้นหนูรักหมา หนูขนาดนั้นเลยอะที่เป็นไอติมหรืออะไรนะ ที่เราไปที่ร้านคาเฟ่อะ
I no, หนูไม่ได้กิน
หนูชิม หนูชิมไป
I did
นิดนึง
I did not eat it. Stop lying, guys. มีแบบของเล่นไหม
ของเล่นก็มีให้แล้วไง
No, not.
เอาอีกเหรอ
Squeaky toy.
มีน้องไก่ด้วยนะ
Is there a comb?
น้องไก่
Do we have a comb for her?
สองคนพ่อลูกช่วยกันหิ้วน่ารักมาก ชิลลี่รู้สึกว่ามาอยู่กรุงเทพเหนื่อยขึ้นไหมลูก
No, it's literally the same thing, guys. Let's be honest.
ช่วยเหลือตัวเองได้เยอะขึ้นไหมหืมรับผิดชอบขึ้นเนาะ
I can sleep by myself now.
Yeah, sleep by yourself.
Without Lin Lin. Sigma pickle.
พุทราอะไรพวกนั้นพี่โนล้างให้คุณเจนเลยก็ได้ค่ะ
Pickle, beef jerky.
อุ้ยชิ้นใหญ่เชียว
Oh, she likes it?
อร่อยไหมคะ
Oh, she likes it.
ชิ้นใหญ่ไปไหม ชิลลี่ต้องหาร้านพา Pixel ไปตัดขนนะ Pixel น่ารักมากเลยนะ เป็นหมาที่นิสัยดีมาก
ใช่ Amazing
วันนี้นั่งรถมากับ daddy mommy อ่ะโห
คุยเลยอ่ะคือเราเลยอ่ะ
พูดรู้เรื่องเป็นเด็กดีนั่งเรียบร้อย อยู่กรุงเทพลดหุ่นนะคะเซล
No, Pixel sit.
โอ
<gasps>
เค เนี่ยถ้าเจ๊สอนเขาฟังนะ
Sit. No, that's sleep, honey. Get up. Up. Up, honey. Up.
คืนนี้ดูซิ Pixel จะนอนยังไง
นั่ง นั่ง ไม่ ไม่ใช่นอน นั่ง ทุกคนตอนนี้เราจะให้ Pixel นอนอ่ะก็คือมีเตียงสองอันอันนี้ แต่ว่าอันนี้มันยาวเกินไป Pixel นอนไม่ได้ เราจะให้ Pixel นอนตรงนี้มีพัดลมให้ Really excited มากที่ Pixel มาอยู่ด้วย Thank you, Daddy and Mommy for ขับรถมาเจ็ดชั่วโมง for this little this little baby. Bye bye Pixel. Really excited มาก to have Pixel finally เพราะปกติอยู่อยู่กรุงเทพแบบไม่มีใครเล่นด้วยเลยเพราะชิโน่เขาก็แบบอยู่ในห้องอย่างเดียวแอนเหงามาก เพราะปกติลี่จะ hang out กับ Cheetah and Chillin but Cheetah and Chillin's not here anymore. So wait แป๊บนึงขอแกะนี่ก่อน Sit. Good job. Here. Good. Good job. Good night. Love you. Give me bulldog noodles.
มาถึงก็หามาม่ากินกันเลยค่ะ
Bulldog, bulldog, bulldog.
อันนั้นอะไรอ่ะ อันเนี้ย
It's not all that.
ดูดีเนาะพ่อ
อันไหนอะ
อะไรนะ
เสี่ยวเหรอ
ไม่ใช่อันนี้โห
หัว
Star, it's star.
ต้า <laughs> แต่ละคนภาษาจีน
<laughs>
<laughs> ลูกก็บอก ต้าแม่ก็บอกเสี่ยว สรุปคำตอบที่ถูกต้องคือ โห